พี่เก่งเล่าให้ฟังหน่อยทำไมต้องเอาองค์พ่อมาตั้งประดิษฐานไว้ตรงนี้คะ
อ๋อจริงๆต้องบอกว่าตอนแรกบ้านโดยธรรมชาติจะมีแบบนี้หนึ่งหลัง
ฝั่งนี้
แล้วคราวนี้เราขอบ้านหลังนี้มาในราคาที่แบบ
ขอเลยเหรอโอ้โห
ขอ
จริงปะเนี่ย
จริงว่าขอแบบได้ราคาที่แบบเกินฝันน่ะ
อ๋อขอในราคาเท่านี้เท่านี้
ใช่ใช่แล้วสรุปมันก็ได้จริงๆแล้วก็
สมมติว่าซีตั้งขายไว้10 ล้าน
อ่ะฮะ
เราขอว่าเอ้ยยังไง
3 ล้าน
ว้า
สมมติ เป็นแบบ นั้นมันเป็นเกินฝันแบบนั้นพี่เข้าใจไหมคำว่ามันเกินจริงอ่ะ
อ๋อ
อย่าเพิ่งฟังคุณผู้ชมปิดหูนะปิดหูนะปิดหูนะเขาตั้งเท่าไหร่
โอเคโอเค เขาตั้งเหรอประมาณ4 กว่า
ได้มาเท่าไหร่
35มั้ง3
ลดไปล้านนึงนะ
รถไปเยอะอยู่
อ๋อก็คือเป็นตามที่เราคาดหวังไว้อย่างนี้
ใช่ใช่ใช่
ในใจเราขออะไรตอนนั้นเราแบบว่าบอกพ่อไหม
ก็ บอกเขาว่าถ้าได้บ้านหลังเนี้ยเดี๋ยวจะทำบ่อแล้วก็จะเอาจะใช่แกเป็นบ่อนี้ใช่ฮะ
ก็คือเป็นบ่อนี้อ๋อเหรอ
แล้วทำไมต้องเป็นพระพิฆเนศปางนี้คะพี่เก่งคะ
พระพิฆเนศปางนี้เนี่ยซึ่งจริงๆจะเห็นว่าตรงกลางบ้านของเก่งเนี่ยจะมีทั้งองค์พ่อพิฆเนศพญานาคราชแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณ
ค่ะ
ก็เป็น3อย่างที่เก่งบูชาร่วมกันแล้วก็สระในเนี้ยก็เป็นน้ำมนต์
นี่
มาจากทั่วประเทศ
น้ำมนต์จากทั่วประเทศพี่เก่งไปเอาเองเลยหรือเปล่าคะ
ไปเอาเองครับเคยได้ยินแบบเวลาเขาทำแบบ
ใช่ให้เคยได้ยิน
พิธีสำคัญเขาจะเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์จาก
ใช่ใช่
อ๋อจากแหล่งต่าง
ทั่วประเทศ ใช่เราก็แบบเวลาเราไปไหนเราชอบมูไงเราก็เลยแบบเก็บน้ำจากที่ต่างๆเอามาไว้ที่นี่
ๆก็ใส่ขวดเล็กๆน้อยๆมาแล้วก็เท
ใช่
แกฉันเคยไปคำชะโนด
เป็นความมงคล อืม
ตอนนั้นฝนตกไม่มีขวดจะใส่ฝนตกเราก็จะรีบกลับปรากฏว่าเราเอามะพร้าวอ่ะตอนนั้นเรามะพร้าวเข้าไปเขามีความเชื่อว่าถ้าเกิดว่าน้ำมะพร้าวคือน้ำที่บริสุทธิ์ที่สุด
อ่าฮะ อืม อืม ใช่บริสุทธิ์ที่สุด
ต้องเอาไปตัดกรรมเราก็เลยเอาน้ำมนต์อ่ะใส่มะพร้าว
อืมอืม
เราก็มาคิดได้เอ๊ะเอากลับไปเดี๋ยวเน่า
อืม
เราก็เลยเอาน้ำมนต์อ่ะราดตัวเราเลย ราดตัวเราแค่ไหนเราลืมไปตอนนั้นน่ะฝนตกใช่ไหม
อ่า
เราใส่ชุดกันฝนอยู่น้ำมนต์ไม่โดนตัวกูเลยน้ำมนต์ไม่โดนตัวกูเลย คือโดนชุดกันฝนออกหมด
ไม่เป็นไร
อ่า
ไม่เป็นไรเพราะในนี้ก็มี
ที่ไหนบ้าง พี่เก่งพอจะพูดได้ไหมมีที่ไหนบ้างฮะ
มีหลากหลายที่ที่เป็น
พี่เก่งพาดูเลยพาดูเลย
มีประมาณ2 ครั้งที่เก่งเคยเอาน้ำมนต์มาใส่ในบ่อแล้วมีปาฏิหาริย์
อุ้ย
ครั้งแรกคือไปไหว้ที่อุดรคือน้ำจากคำชะโนดและวัดสามณีมาใส่ที่บ่อ
นี่ไง
นะครั้งแรกครั้งที่2คือน้ำที่ล้างลูกแก้วหลวงปู่ทวดลูกแก้วหลวงปู่ทวดยังมีอยู่นะคุณอยู่ที่
อ๋อ
ที่อยู่ใน
สงขลา ที่เขาเชื่อว่ามีงูคายออกมาให้หลวงปู่ทวดตอนเกิด
อ๋อ
ลูกแก้วนั้นยังอยู่แล้วก็ เคยมีโจรไปขโมยด้วยแล้วก็ทุบแตกอะไรแบบนี้ซึ่งตอนนี้ทุกอย่างยังอยู่
ที่อยู่ในเขาปะที่อยู่ใน
ใช่ครับที่อยู่เป็นเขาขึ้นไป
เฮ้ยขนลุกตลอดเวลาเลยทำ
ใช่แล้ว
จริงคุณ
ไงดีอ่ะ
เอาน้ำอ่ะไปราดท่านแล้วก็เอาน้ำอ่ะใช่ครับไปหยดลงมาแล้วก็เราก็เอามาใส่ในบ่อ
รู้ ให้หยดลงมา อยู่ใน
ฮะ
ครับมี2
นี้
ครั้งที่เราว่าเป็นปาฏิหาริย์เพราะว่าครั้งแรกก็มีงูมาลอกข้างหน้า
อุ้ย
นั้นนะตรงคำชะโนดกับวัดสามณีอ่ะงูลอกข้างหน้าครั้งที่2ลูกแก้วหลวงปู่ทวดใส่บ่อปุ๊บตื่นมาอีกวันหนึ่งงูลอกในบ่อเลย
จริงเหรอ ว้าย อุ้ยขนลุก
นี่จ้ะคาบงูนี่จ้ะนี่
อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะโอ๊ย ตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลยอ๋ออันนี้ก็คือที่มาลอกข้างหน้าหน้าบ้านตอนนั้น
จริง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  ใช่ใช่ก็ยังเก็บไว้อยู่นี่ไง
เอ้ยสาธุบุญค่ะ
เก๋ๆก็จะเล่าให้เป็นแบบเรื่องแบบ Amazing ไง Magic Magic